เปิดตำนานอาถรรพ์ปลาไหลเผือกถล่มเมืองเชียงแสน ตำนานเรื่องเล่าซึ่งเกี่ยวกับเมืองถล่มนี้ ได้เล่ามาแล้วเกี่ยวกับชาวเมืองพากันกินเนื้อกระรอกเผือก ซึ่งเป็นกระรอกที่พญานาคแปลงร่างมา เมื่อกินกันจนอิ่มหมีพีมันแล้วก็เกิดบ้านเมืองถล่มทลาย กลายเป็นหนองน้ำใหญ่คล้ายทะเลสาบ คือหนองหานในเขตจังหวัดสกลนคร และตำนานในทำนองเดียวกันนี้ทางภาคเหนือก็มีการเล่าลือต่อกันมานับเป็นเวลาร่วมพันปี เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาวเมืองพากันกินเนื้อปลาไหลเผือกตัวมหึมา แล้วเกิดบ้านเมืองถล่มทลาย เมืองที่เกิดถล่มดังกล่าวมานี้คือนครชัยบุรีโยนก ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่อยู่ในเขตอำเภอเชียงแสนเป็นเวลาร่วมพันปี ตามตำนานจากหนังสืออักขรานุกรมภูมิศาสตร์ไทย ฉบับราชบัณฑิตยสถานกล่าวว่า เมืองเชียงแสนนี้พระเจ้าแสนภูทรงสร้างขึ้นตรงซากเมืองรอยเก่าเมื่อพ.ศ. 1871 ถึงพ.ศ. 1951 พระเจ้าสามฝั่งธนโปรดให้สร้างกำแพงเมืองก่อด้วยอิฐมีป้อมปราการถึงพ.ศ. 2347 รัชกาลที่ 5 โปรดให้กรมหลวงเทพหริรักษ์กับพระยายมราชยกทัพไปตีเมืองเชียงแสนซึ่งเวลานั้นกองทัพพม่ายึดครองอยู่ เมื่อได้ชัยชนะแล้วก็ให้รื้อกำแพงเผาเมืองเสียสิ้น เพราะไม่ต้องการจะให้ข้าศึกได้ใช้อีกต่อไป และให้อพยพชาวเมืองไปไว้ที่เมืองอื่น เมืองเชียงแสนจึงร้างตั้งแต่นั้นมาก่อนจะยกฐานะเป็นอำเภอเชียงแสนเมื่อวันที่ 30 มีนาคม ปี 2500 ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าสภาพของเมืองเชียงแสนซึ่งกล่าวกันว่าสร้างขึ้นตามซากเมืองเก่านั้นยังไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่า เป็นซากเมืองของนครชัยบุรีโยนกที่เกิดเมืองถล่มหรือไม่ เพราะตามตำนานนั้นนครชัยบุรีโยนกสร้างก่อนเมืองเชียงแสนและจมหลังพ.ศ. 1699 ตามตำนานเก่าแก่เล่ากันว่า กษัตริย์ผู้ครองนครชัยบุรีโยนกทรงพระนามว่าท้าวมหาวัน พระองค์ทรงเสด็จสวรรคตเมื่อปี 1199 จากนั้นพระราชโอรสของพระองค์คือองค์มหาชัยชนะได้ขึ้นครองแผ่นดินสืบแทนต่อมาเมืองชัยบุรีโยนกนี้ตามตำนานเล่าว่าตั้งอยู่บนแม่น้ำสายหนึ่งชื่อว่าแม่น้ำกก ซึ่งต้นกำเนิดของแม่น้ำนี้เกิดจากทางเข้าด้านเหนือของเมืองกกประเทศพม่าในรัฐเชียงตุงไหลไปทางทิศใต้ผ่านหัวเมืองกกและเมืองศาสตร์เข้าเขตแดนประเทศไทยที่ช่องแม่น้ำกก ก่อนจะเกิดบ้านเมืองถล่มนั้น หลังจากองค์มหาชัยขณะขึ้นครองราชสมบัติสืบแทนพระราชบิดาได้เป็นเวลา1 ปีแล้ว แม่น้ำกกปรากฏว่าไม่ได้ปลาเลยคงจับได้ปลาไหลเผือกตัวหนึ่งขนาดโตเท่าลำตาล ยาวประมาณ7 วาเศษจึงเกิดความอัศจรรย์และตื่นตะลึงไปตามๆกันโดยไม่เคยพบเห็นปลาไหลยักษ์เช่นนี้มาก่อน จึงได้พากันลากปลาไหลเผือกตัวนั้นไปตามห้วยแห่งหนึ่งซึ่งบัดนี้ชื่อว่าห้วยแม่ลากเสร็จแล้วได้นำปลาไหลขึ้นทูลถวายพระองค์มหาชัยชนะ เมื่อพระองค์ได้รับของถวายอันพิลึกกึกกือนี้แล้ว แทนที่พระองค์จะทรงสั่งให้ปล่อยปลาไหลเผือกตัวนั้นไป ด้วยเห็นตัวใหญ่ผิดปกติธรรมดากลับสั่งให้แล่เนื้อปลาไหลเผือกตัวนั้นแจกจ่ายแก่ชาวบ้านกินโดยทั่วถึงกัน ในเย็นวันนั้นอาหารของชาวเมืองก็คือเนื้อปลาไหลเผือก ซึ่งได้รับการแบ่งสรรปันส่วนโดยทั่วถึงกัน ทุกครัวเรือนต่างก็ปรุงอาหารตามแต่ใจชอบบ้างผัดเผ็ดบ้างแกงคั่วส่งกลิ่นหอมฟุ้งตลบไปทั่วเมือง กลิ่นปรุงอาหารปลาไหลโชยไปตามลมจนไปเข้าจมูกของหญิงชราคนหนึ่งซึ่งปลูกกระท่อมอยู่นอกกำแพงเมือง และเป็นคนคนเดียวที่ไม่ได้รับส่วนแบ่งเนื้อปลาไหลเผือกมาปรุงอาหารเยี่ยงชาวเมืองทั่วไป ในเวลาพลบค่ำของวันนั้นได้มีชายหนุ่มหน้าตาหมดจดงดงามคนหนึ่ง ได้มาหาหญิงชราคนนั้นที่บ้านและขอพักผ่อนหลับนอนด้วย ขณะที่พักผ่อนอยู่กับคุณยายชายหนุ่มก็ซักถามเรื่องราวต่างๆนานา มีขณะหนึ่งกลิ่นอาหารจากชาวเมืองได้ส่งกลิ่นหอมฉุยมาเข้าจมูกของชายหนุ่มคนนั้น เขาจึงถามคุณยายว่า ชาวเมืองเขาทำอะไรกินกันกลิ่นอาหารจึงชวนให้น้ำลายสอเสียจริง ฝ่ายหญิงชราได้ฟังดังนั้นจึงได้เล่าเรื่องราวให้ฟังว่าชาวเมืองได้ไปจับปลาไหลเผือกตัวขนาดมหึมาตัวหนึ่งแล้วเจ้าเมืองได้สั่งให้แล่เนื้อแบ่งปันกันกิน ชาวเมืองจึงได้นำไปปรุงเป็นอาหารอโนชะ ชายหนุ่มได้ฟังดังนั้นจึงรีบเดินทางเข้าไปในเมือง แต่ก่อนจะไปนั้นได้กำชับหญิงชราว่าหากในตอนกลางคืนแม้ได้ยินเสียงอะไรเกิดขึ้นดังสนั่นหวั่นไหวอย่างไรก็ตามก็จงอยู่แต่ในบ้าน อย่าได้ตกใจออกไปเสียจากนอกบ้านเป็นอันขาดแล้วชายหนุ่มก็ผละจากไป ครั้นตกยามหนึ่งของคืนนั้นเหตุการณ์อันอกสั่นขวัญแขวนก็บังเกิดขึ้นแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นดังสนั่นหวั่นไหว ชาวเมืองชัยบุรีโยนกซึ่งกำลังนอนหลับไหลกันต่างก็ต้องพากันตื่นตระหนกตกใจไม่ทราบว่าสาเหตุอาเพศอะไรขึ้นต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา เวลาต่อมาเสียงนั้นก็ดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นมาอีกและยิ่งรุนแรงกว่าเก่าคล้ายกับว่าแผ่นดินจะถล่มฟ้าจะทลายก็มิปาน ก็พลันบังเกิดการสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นขึ้นอีกเป็นครั้งที่สามคราวนี้แผ่นดินเกิดไหวอย่างรุนแรงถล่มทลายลง และได้กลืนชีวิตชาวเมืองล้มตายไปสิ้น กษัตริย์ราชวงศ์ก็ได้ถึงการพินาศลงไปด้วยครั้นพอรุ่งเช้าบริเวณซึ่งเคยเป็นที่ตั้งชัยบุรีโยนกก็กลายสภาพเป็นหนองน้ำกว้างใหญ่ไพศาล ไม่มีร่องรอยของบ้านเมืองปรากฏให้เห็นอีกเลย ครั้นตกตอนสายชาวบ้านนอกซึ่งอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง และได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวในเมืองเมื่อคืนนี้ ต่างก็พากันแห่แหนเดินทางไปยังในเมืองดูหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ครั้นไปถึงก็คงพบแต่หญิงชราผู้ไม่ได้กินเนื้อปลาไหลเผือกอยู่ตามลำพัง ต่างก็สอบถามเรื่องราวจากหญิงชรากันให้แซ่ดไปหมด เมื่อรู้เรื่องโดยตลอดจากการบอกเล่าของหญิงชรา ทุกคนจึงลงความเห็นว่าที่บ้านเมืองเกิดถล่มนั้นก็เนื่องมาจากว่า ชาวเมืองบังอาจไปกินเนื้อปลาไหลเผือกตัวนั้นเข้า ซึ่งปลาไหลดังกล่าวต้องเป็นพญานาคแปลงร่างมาแน่นอน จึงถูกแรงอาถรรพ์สาปแช่งจนเกิดธรณีสูบ บ้านเมืองถล่มจมพินาศชาวเมืองตายกันไปจนหมดสิ้น ในกลุ่มชาวบ้านนอกซึ่งมีบ้านช่องอยู่นอกเมืองและต่างก็รอดตายไปได้นั้น ได้พากันอพยพจากอาณาบริเวณใกล้เคียงชัยบุรีโยนกไปสร้างเมืองใหม่ขึ้นแห่งหนึ่งห่างจากตัวเมืองไปประมาณ3 กิโลเมตร ทั้งนี้เกรงแรงอาถรรพ์จะบังเกิดขึ้นอีกเมืองใหม่ที่ไปตั้งนี้ชื่อว่าเวียงเบิกสาปัจจุบันเรียกว่าเมืองเชียงแสนน้อยอยู่ใต้อำเภอเชียงแสนลงไปประมาณ10 กิโลเมตรเศษ เหตุจากเมืองถล่มจนชาวบ้านรอบนอกเมืองอพยพหนีไปตั้งเมืองใหม่นั้น เนื่องจากราชวงศ์สูญสลายไปพร้อมกับเมืองถล่ม เมื่อไปตั้งบ้านเมืองขึ้นใหม่ชาวเมืองเวียงเบิกสาจึงได้ใช้วิธีแต่งตั้งเจ้าเมืองแบบประชาธิปไตย ไม่ต้องมีสภาผู้แทนโดยคัดเลือกเอาคนดีๆขึ้นครองเมือง และเมื่อเจ้าเมืองคนใดพ้นจากตำแหน่งจะโดยวิธีใดก็ตามชาวเมืองก็จะพากันลงมติเลือกเอาคนใหม่ขึ้นครองแทน เวียงเบิกสาหรืออีกในหนึ่งเวียงปรึกษานั้น รวมจำนวนเจ้าเมืองที่ถูกคัดเลือกขึ้นครองเมืองทั้งหมด15 คนและปกครองเมืองอยู่เกือบ100 ปี จึงสิ้นอำนาจตกเป็นเป้าสงครามจากกองทัพพม่าในเวลาต่อมา จบเรื่องเล่าตำนานปลาไหลเผือกแห่งเมืองเชียงแสนแต่เพียงเท่านี้